รู้สึกว่าวันนี้เหมือนได้เจออะไรฮาๆชัวร์เลยพี่ผมรู้สึกแปลก
ตลาดเขา request ขอคุณโทนี่มา
ฮะ
ใช่
ตรงไหนครับ
ในกระลาดนะครับกระลาดกลาง
โอเคครับรอบนึงครับ
ๆไม่ไหนพูดยังไม่ทันขาดคำเลยผมว่าแล้ว
ได้ครับกำลังไป
ผมว่าอยู่ทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆเหมือนจะเจออะไรก็ไม่รู้พี่
เอาแล้วเอาแล้ว
รู้สึกแปลกๆเหมือนจะเจออะไรที่มัน แปลกๆอยู่พี่
ใช่เหรอไปดูดิ
ไปดูเนี่ยพี่ ผมตะแม่งใจตั้งนานแล้วพี่ว่าวันนี้มันจะมีอะไรป่าวะนี่ไงเมื่อกี้เขาลงมาพูดพอดีเลย Request
กระดาษกลางที่ตรงไหนวะ
พี่โชกุนเข้ามายังครับพี่
เข้าแล้วครับ
กลางที่ตรงไหนวะเธอ
กระดาษกลางคือสามวงครับพี่ซ้ายมือนี่ฮะ
สิริกำลังเข้ามา
โอ้โห แม่
สิริกำลังเข้ามา
ว่าแล้วผมว่าแล้ว ว่าแล้วเห็นไหมพี่ผมบอกพี่แล้วผมบอกพี่แล้ว ผมบอกพี่แล้ว
งานนี้ผมไม่ทำว่ะ
โหลูกระเบิดย้อยมากเลยพี่
เฮียมีระเบิดย้อยด้วยเหรอ เขาอยู่ไหนกันวะ
ตำรวจเอ้ยนายกข้างเหรอ
ข้าง
นี่นายกข้าง
มาผมมาที่มาผมมาที่มาผมคุณตำรวจ
อาสองอาสองมาเร็วอาสอง อาสอง
กูเนี่ย
กระดาษแดงกระดาษแดงเพื่อนมาเร็วอาสองกระดาษแดง
กูไล่โจรอยู่เป็นคุณหญิงด้วยแป๊บนึง
โอ้โห
ไอ้เด้อระวังเด้อ
ไม่เอาน้อง
ไอ้เธอ
พี่รออยู่นะสอนอนะ
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้วเราหน้าแตกแล้วเราหน้าแตกแล้ว
เร็วเร็วคุยเขา
ถ้าผมวิ่งไปแล้วผมขึ้นได้อะพี่
ว่าไงเพื่อน
วิ่งไปแล้วเปิดเมนูดึงออกจากรถมา โอเค โอเคไปแล้ว ไปแล้วโอเคเก่งเก่งใช่ไหม โอเคเก่งมานี่เลยมานี่เลย เก่งใช่ไหม เหมือนเดิมเดะ เหมือนจะไม่ชิน
ไอพี่เวลาเราเจลนี่เราอันนี้ป่ะเราปลดกุญแจก่อนไหมหรือว่าเราอะไรก่อนไหม หรือว่าเจลได้เลย
พี่ แล้วผมบังคับไม่ได้ด้วย
ปลดกุญแจมือก่อน
จกปูนอยู่ไหนวะ พี่จกปูนอยู่ตรงไหนอะ กฎหมายสถานเบา หรือว่าต้องเขียนขึ้นมาเองอะ
จบปูนเขียนเองเลยไม่แล้วเงินเรียกเก็บเอง เก็บเราไม่ต้องใส่บินอะเขาโอน เมื่อวานพี่ก็เจอแบบนี้แหละ เขาเข้ามาแล้ว
ผมล็อกหลบพี่ของจริงเลย
ได้อยู่
อุ้ย โอเค นอนคู่
ของจริงเลย
เลิกแล้วครับเป็นตำรวจ ไปเป็น คนดูแลอาวุธว่ะ
Request
request มาด้วย ผมก็ว่าอยู่วันนี้คิ้วขวากระตุก
request มา
เฮ้ยสวยจริง
request มา จัดซะ
ๆน่าจะเกิดอาการ จับคนมากเกินไปพี่
ช็อต ช็อตน่าจะแบบว่าโดน request ช็อตมา
สายบนแบบขึ้นรัวๆอะไรเงี้ยพี่ อ่ะสองเพื่อนนอนตายอยู่มาช่วยเพื่อนหน่อยดิเฮ้ย
แป๊บนึงกูจับอยู่
จับใคร
เลข21ครับผม2,000ครับผู้หญิงครับปรับด้วยครับผม
ดีจริง
ส่งคุกหรือว่าส่งคุกตู้ปลาพี่ส่งคุกไหนอะ
ลองคุกธรรมดา
ๆส่งคุกส่งคุกดิ
โอเค 5 นาทีใช่
ส่งคุก
เออของเราชุดเราตำรวจชุดเราจับ5 ทีให้หมดเลย อย่าซีเรียสจบปูนค่าจบไปเลยครับ
แล้วทำอะไรต่อดีล่ะ อย่างงี้
พี่โดนล่อซื้อ
นอน
เมื่อกี้เป็นคนล่อซื้อผม ไปไหนละ
เป็นไง
ผมโดนล่อซื้อครับพี่แมว
ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว รถถังใช่ไหมครับ
ผมตายผมตายผมโดนล่อซื้อ
<laughs>
ยังยัง
ฮัลโหลโอเคกำลังไป
ยัง
โดนล่อซื้อว่ะเราเมื่อกี้
เดี๋ยวผมมานะพี่ว่าแล้ว
นี่ ขอไปล้างหน้ามาเลยหน้ามันมากเลย
มันเอาเขาเอารถไปด้วยเหรอ คุณหมอมาพอดี ครับชุบเลยครับคุณหมอ คุณหมอชุบเลยครับ ฮัลโหล ครับผม ครับผมครับผมไล่เคสก่อน
มีใครอยู่ทะเลทรายไหมครับ
รักกันไม่เกินหน้าสอง
อยากได้จุดกลางจอว่ะเธอ ยิงได้นะแต่มันยิงยาก
จุดกลางเต็นท์เปล่า กลางเต็นท์เปล่า
ค่ะ โคตรเยี่ยมใช่หรอไม่สบายหรอเรื่อง
จุดกลางเต็นท์ไหมครับพี่
พักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยแหละ
เอาจุดกลางเต็นท์เปล่า
ไม่ใช่แบบนั้น
ใครเขาดูดเลยวะ เต็มปอดเลยอ่ะ
ฉีดยาที่ครับ ช่วยพี่ชายผมหน่อยฮะ
อ้าวคุยลืมไม่
สุดยอดไปเลย ไอ้สองอยู่ไหนอ่ะ
ไล่จับดิพี่
เชี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเราไปสอนอกันไปเอายศให้โชว์ก่อน
เออเอ้ยใครไปรับซิริให้หน่อย
ไอ้สองทำงาน ไอ้สองไปทำงานกับโชว์ดิไปก่อน
กระเป๋าเลขนะครับ
ฉีดยา ฉีดยาหนะครับขอบคุณครับ
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้ผมเจอเมื่อกี้ผมเจอ
นี่ครับ
พวกมาตีประเทศเรา
ไอ้เหี้ยแซมไปหามึงจริงเหรอเรื่อง
เออเจอหมอพอดีหมอครับหมอ
เชี่ยมึงสุดว่ะ
มันเบิกเอาถังออกซิเจนได้ไหมครับของตำรวจ
เออใช่
ใช่เหรอขนาดมีหญิงขนาดนั้นแล้วนะ
โอเคฮะ
อ๋อ อ๋อโทษโทษโทษ
อะไรนะครับ
ผมเคยเบิกอยู่กับหมอฮะครั้งหนึ่งอ่ะ
ฉีดยาหน่อย
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยกูบอกให้สะกิดมาไอ้สัตว์
ครับ
ใครเขาแต่งตัวส้นตีนแล้วนะ
จ๋า
พี่โทนี่อยู่ไหน
พี่อยู
เฮ้ย
่ สอนอ
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
อืมสิริไม่มีรถน่ะสิริอยู่ทะเลทราย
ทะเล
ผม
อ๋อต้อง
ทราย
โทกุบุสเอามึงจับกูทำ
เบิกกับตำรวจไหมครับใช่ไหมฮะ
พี่ว่าจุดเบิกรถกันเยอะๆน่ะ
ส้นตีนอะไรอ่ะน้อง
ขอบคุณครับ
อ๋อได้ ได้ครับเดี๋ยว
โอ้
ฮัลโหลไอ้สอง
ครับ
ไอ้สองไปรับสิริที่จุดเบิกรถทะเลทรายดิ
ได้ครับ
แล้วมึงล็อกกูทำไมน้อง ไม่แล้วโอ้ยเหี้ย
ขออนุญาตพาตัวไปสอนอทะเลทรายนะครับ
เฮ้ยเปลี่ยนชุดได้ไง
คุณพูดไปดีกับคุณตำรวจนะคุณพูดไปดีกับตำรวจนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
มีเหรียญใส่สูทนะพี่
อ๋อ
ใช่ครับมันเป็นอารมณ์เหมือนเสื้อผ้าเปลี่ยนได้เลยครับพี่
เชี่ยเฟียวอ่ะ
ใช่หรอมันต้องมีเหรียญใส่สูทด้วยหรอ
ผมทำแหวนได้แล้วพี่ผมก็เลยใส่ได้เลย
เชี่ยเสียดายว่ะไอ้สองเรายังใส่ไม่ได้ว่ะ
เชี่ยเฟียวเฟียวเฟียว ชุดมันเท่ด้วยแหละ
ใช่ครับ
อืมชุดแม่งเท่ชุดสีแม่งเท่
พี่ของตำรวจนี่คืออ๋อมีเป็นตัวนี่หว่า ขออนุญาตกินข้าวไปนึงไปรับรีสีก่อนใช่ไหม
เออไปทำสิเหรียญที่พยาบาลหน่อย
มีปิ่นโตว่าพี่ขอปิ่นโตหน่อยดิ
ใส่ก่อน
ปิ่นโตหมดแล้วพี่
ผมมีพี่เดียวที่ผมกับพี่ชาย
ได้ครับน้องชาย
เออพี่ไม่เอายศก่อนพี่โชว์รอยศก่อนไหมรอยศไหม
อ๋อเดี๋ยวก่อน
เรียกอะไรเรียกอะไรแค่เรียกพอ
เลข
90 ครับ
190ครับ
มา
ที่นี่กูต้องแต่งตัวเป็นตำรวจนครบาลเหรอ
อันนี้พี่โตพี่
ไม่เราเป็นยามพี่ยามต้องแต่งตรงนี้ยามแต่งตรงนี้
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่ผมเอา
พี่แมวพี่แมวพี่แมวลงมาหน่อยได้ไหมพี่แมว
มันติดแล้วมันติดแล้วมันติดมารีบมา
เหี้ยแต่งตัวโคตรโสโล
ได้แล้วกำลังไปกำลังไป
ผมโดนล่อซื้อ
เสียใจด้วยนะครับ
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ชัดเลย
แป๊บนึงนะ
ผมจำได้แล้ว
พี่ตัวนี้พี่นี่อาสองครับพี่นี่พี่ดูแต่งตัวดิ
เออยามดูรู้
มาแล้วเนี่ยมันแตกไปสามละ
ลงแบงค์ล่างอันเนี้ย
ชัดเลย
อ๋อเห็นละ
มันห้ามหลบหนีขึ้นเขาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแล้วทำไมมันขึ้นวะ
อืม พอหนุ่มไม่อ่านอ่ะ
ประกาศล่าสุดคือห้ามเมขึ้นเขาแล้วใช่ปะ
ไม่มันตั้งแต่ต้นแล้ว
ตั้งมันประกาศตั้งนานแล้วใช่ อันนี้ซีเฮลเขาเน้นให้ เหลือขวาเหลือแค่ขวา
อ๋อ
แต่ซ้ายแตกหมดแล้วเหลือขวาล้อเดียว
ไปดูเดี๋ยวเรา
30 เหรียญ
โอ้
บอกผมคันละ50,000
พี่ตัวนี้พี่อาสองบ่นนะพี่
อะไร
ไม่
อาสองบ่นว่า
โอ้ไม่
แบบว่าเราหลอกตังค์ไป10,000ถามพี่โชกุนได้เลยพี่ใช่ไหมพี่
ก็ผมก็พูดให้
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ชาย
ฟัง
หลอก
ใช่ครับใช่
อาสอง
ตรงไหนวะ
ครับน้อง
บ่นครับ
เมื่อกี้บ่นเลย
เออพี่หลอกตรงไหน
มึงบอกมันบอกว่ามึงหลอกเงินไม่ให้โอนเงินให้มึงอ่ะ
ผมไม่ได้พูดผมแค่บอกว่าพี่อย่าไปโอน
เฮียเป็นแบบนี้นะเว้ยพี่ก็ไม่ว่าแล้วมัน ไม่รู้ว่าไอ้เฮียไอ้โชคเงินมา20,000ดิ
นั่น
กูมีถึงไหมกูมีไม่ถึงเพื่อน
อ๋อ
พวกนมผงให้กูมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว5,000 บาท
จนกระทั่งตอนนี้
น้อง น้องให้กูน้องอาเธอร์ให้กูมาอีก10,000แต่10,000กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มีแค่ผู้หญิงจกปูนแค่ผู้หญิงจกปูน พี่ที่เบิกรถทะเลทรายนี่คือทางเหมืองอะเหรอใช่ไหม
ไอ้นั่น
หรือว่าหน้า
ไอ้ตรง
ไงไม่ตรง
คุกใหญ่
ไอ้โรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลน่ะทะเลทรายอะข้างหลังอ่ะ
โอเคครับกำลังไปครับผม ลิซี่ก็เป็นตำรวจหรือเปล่า
โอ้สองตัง เป็นครับเป็น
ไม่เธอถามจริงเพื่อนจุดกลางจอนี้เราต้องตำรวจปะ
นี่เดี๋ยวถ้าไม่เป็นเดี๋ยวถ้าไม่เป็นเดี๋ยว
เออมารอรับยศครับผม
นี่ไงเดี๋ยวให้ท่านผบแอดให้ไง
โอ้โหแม่จับมาไงเนี่ย
โอ้โหพี่ดูรถดิพี่ โอ้รถโรคจิตมากเลยพี่
โอ้ยไม่เป็นไรรถอย่างนี้ถ้าคนขับคนนี้นะก็จับได้เชื่อ
ไอ้สองเป็นตำรวจเสียงหล่อให้ดูหน่อยดิ
สวัสดีครับผมขออนุญาตค้นตัวครับถอดเสื้อในครับผม
นี่ ฮะ
เราป้าเราก่อนไหมไม่รอป้าเราเลยเหรอ
ที่นี่ใส่ตลก
ครับ
ไม่รอป้า
ตลกหื่นกันนะ
รบกวนถอดเกงด้วยครับผม
แล้วแต่ก่อนเลย
ยางไม่แตกเลยพี่สุดจัด ยางไม่แตก จับยังไงวะน่ะโอเคผมรู้พี่ขับไปใกล้พี่
ดีสี่คนไหนอะ สวัสดีครับ
ไม่เอาเมื่อกี้ไม่เอาป้าเลยเมื่อกี้
สวัสดีครับขอคุณสิริคนไหนครับผม ขึ้นรถไปเลยครับ ผมพลอากาศเอกสองนะครับ ใช่สิริไหมเนี่ย
ได้ตายอีกแล้วดูทรง ได้นอนพื้นอีกแล้ว ทีนี้นอนนานด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
สิริไม่เข้าวอตำรวจเนาะสวัสดีครับคุณสิริครับ ผมพลอากาศเอกอภิสิทธิ์ครับ
เฮ้ยไอ้นี่ก็พูด
เฮ้ยพูดเก่งมึงปิดไมค์บ้างดิมึงก็พูดในเกมบ้างดิ
อ๋อเหรอขอโทษ
พูดไม่หยุดเลยว่ะ
สรุปเราเป็นคนหนีแล้วเธอ
ใช่พี่
อ๋อ
โห โห ถ้ามันมีสักเม็ดหนึ่งที่เฉียวเข้าหัว
แล้วแม่ง
พี่ผมบอก
กูไม่ให้กูออกสอนอเจริญพรเถอะโอ้
ผมก้มอยู่พี่ไม่โดน จะบอกว่าวันนี้นายกพาลูกข้างอ่ะลูกสาวข้าง
ข้างจัด
พี่สิริมาแล้วเอาไปเอาให้ส่งที่ไหน
เสียงอู้แบบนี้ไม่ค่อยปลอดภัย
พี่ชายผมตาย
เพี้ยแล้ว
พี่คำว่าตายเมื่อวานเนี่ยเองพี่ไม่อยากพูดพี่มาเนี่ยพี่ตายรัวๆเลย โดนเฮียอะไรบ้างรถถังบ้างอะไรบ้างโอ้ ไอ้สอง
187จ้า
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณจ้า
นี่เห็นตอนเสียงเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนนะเพื่อนปกติ
ขอยศด้วย
ให้ทำไมยอกโอ้ก็ต้องส่งมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วเลยอ่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ผมมาแล้ว
พี่ชอบ
ช็อกเลยครับ ตู่มาเองด้วยไอ้เหี้ยตู่มาเองด้วย
ครับขอฟังสลันหน่อย
เราต้องทำการเปลี่ยนชุดก่อน
นะครับเดี๋ยวดึงผมไปเลยมัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้ว่ะพี่
ใช่เหรอ
เสียงใคร
พูดว่าไอเหี้ยแบบเสียงแบบกวน อุ้ย
ไอ้ถ้ามาหน้ากากไปแบ่งไปอยู่ไหนนะ
พี่อยู่ไหนพี่
พี่อยู่
เดี๋ยวตั้งใหม่
ไม่เอาพี่แมว
หน้าสนอพี่หน้าสนอมีคนไปหาพี่อ่ะ
พี่แมว
พี่ดูดิพี่
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
แมว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันมาเฮ้ย
ไป
พี่แมวผมจะตายครับพี่แมวผมจะตาย
เรียบร้อยได้
ผมจะตายครับพี่แมว
เธอพี่ช็อตแล้ว จับเธอ เฮ้ยสอนอไปเร็ว
คุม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  ไม่แล้วกูไม่ได้เป็นตำรวจกูทำอะไรไม่ได้เลย ห้าวเหรอเราห้าวเหรอ
เออสมเพศผมทำตัวให้ชินดีทำตัวให้ชินไม่ใจเบา ผมเนี่ย
น้องล็อกมือยัง
หมอมามีหมอมามีใครเสียชีวีไหม
น้องล็อกมือยัง
มีผมเสีย
เอาหมอไปแล้วเรียกหมอเรียกหมอก่อน
คนนี้ครับคนนี้ครับ
หมอครับมีคนสิครับ
คนไหนบ้างอะที่เลิกอะเดี๋ยวเขาให้บ้าเลย
พี่โชกุนพี่เข้ามาข้างในหน่อยพี่
แต่ไม่ครบพี่ลิน
ได้เวลาซ้อมเด็กเลยพี่
เมื่อวานมันเล่นคือเขาเล่นพี่ซุน
ได้เวลาซ้อมเด็กเลยพี่พร้อมไหมพี่
เมื่อวานเขาเล่นพี่ซุน และถีบมาดิ
แต่ว่า
ขอโทษ ต่อยเลย
มาอีกแล้ว
ดิสคอร์ดตั้งอย่างไรน่ะ
ได้
และฉัน
อันนี้ตั้งนะครับ
ทนไม่ไหวเมื่อวานยิงฉันตายไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่ใช่ให้เปลี่ยนไปเป็นปุ่ม Z น่ะ
พูด
ไปฟันเฟืองในนะครับในดิสอะแล้ว
ฟันเฟืองในดิส
พูด
ก็ตรงเสียงและวิดีโอครับแล้วก็มันจะมีคีย์ลัด
ไปหยุดนะ
อ๋อเรียบร้อย
ให้ไม่ให้
พี่โทนี่พี่ตอนนี้ผมจับเด็กคนหนึ่งพี่อยู่ในสนอพี่ ใช่ครับ ผมว่าผมจะเรียกประกัน เรียกค่าตัว100,000อะพี่เรียกค่าตัว100,000
เมื่อวานเล่นผมซุนตกตายไม่รู้กี่รอบไม่รู้กี่รอบเล่นเพื่อนผมอีก
นะครับเดี๋ยวชุดพี่โทนี่
ฟ้อง
เราพี่โทนี่เล่นโซนกลางๆเมืองก็ได้
ได้ครับ
แล้วใช่เดี๋ยวผมแบ่งโซนตำรวจข้างบน
คอพับอ๋อ
โซนตึกแดงตึกก่อสร้างแล้วก็นั่นนะครับแต่โซนนั้นคงเป็นของพี่เลยนะพี่คุมเลย
ได้ครับ
ไหนร้องเพลงชาติได้ฟังไหนร้องเพลงชาติ
พี่จับตัวเป้งได้จับตัวเป้งได้ครับจับตัวเป้งได้หน้าสอนอเลย
มีคนจบข้างสอนอ
คุณแมวครับ ผมยังไม่ได้ยศเลยครับ
พี่มาเอาตัวพี่มาคนนี้ก่อนพี่มาคนนี้ก่อนผมได้ตัวคนนี้มา
วาง
เอาพี่
แล้วจับไปพี่เอง
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ให้ไม่ให้ให้ไม่ให้
อุ้ยสาวๆเต็มไปหมด
ไม่มีใครช่วยได้นะบอกก่อน
โอ้โห
ไปไหนไปไหน
เลิฟเป็นไรอะเลิฟ
แหม
โอ้ยโดนหน้าสอนอ
แมวตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้
ไปพี่ยังไม่ได้ยศเลยน้องรัก
ไอ้ถ้าบอกคุยหน่อย
เหี้ยแล้วกูโดนอะไรไม่รู้เนี่ยเป๋เลย คุณมานี่หัว อะไรเนี่ย เดินลงไป เดินเข้าไป ผมบอกให้คุณเดินเข้าไปไง
เฮ้ยพี่ผมโดนลักพาตัวพี่
ผมบอกให้คุณเดินเข้าไป
พี่โอ้โห
ปลดแขนไม่ได้เหรอ
เข้าไปเธอเข้าไป
จะหนีไปไหนคุณจะหนีไปไหน
ไม่ต้องเดินออกมาเดินเข้าไปทั้งคู่เลย
ไปดูดิเปิดประตูดิ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ไปเลยทั้งแม่ทั้งลูกไม่ต้องเลยเข้ามา
ถ้าคุณดื้อคุณจะโดนแบบนี้ถ้าคุณดื้อคุณจะแบบนี้
เอาเข้ามาดิ
ไปไหน
ลักพาตัวพี่
ไปไหน
คุณตำรวจเขาข้างอะไรนะ
เอ้ยติ๊งมองไม่เห็นใครเลยอ่ะมองไม่เห็นเลย
มานี่
ติ๊งมองไม่เห็น
อันนี้ได้ยินเสียงสิริชัดเจนใช่ไหม
เดินไปคุณเดินไป
โอเคครับ
ได้
โอ้แม่งเอาซันจะ
หมาอยู่ไหนอ่ะลูกมองไม่เห็นอะไรเลย
หมาอยู่ข้างลุงไงลูก
เหี้ยกูโดนกระสุนเลยวะขาเป๋
ใช่ลูก
ไม่เห็นใช่ไหม
ลูกมันตก
อย่าเพิ่งเปิดห้ามเปิดเลยครับ
ไม่มีรถน่ะ ต้องหารถได้จากที่ใด
ถ้าไม่เห็นก็คือไม่เห็นแล้วนะ
อ่ะเห็นแล้วค่ะ
เขาลืมกูปะวะ
เขาดูเงียบๆกันไปหมดเลยน่ะ
ครับพี่
ขึ้นกระโปรงซะ
ได้ครับ
ขอล็อกข้อมือได้ไหมคะหนูเจ็บ
เข้าไปคุณเข้าไปอยู่เขาอะเข้าไป
คุณตำรวจแล้วใส่
ใช่
แล้วเข้าเมืองออกสื่อมันไม่ดีนะคะ
แล้วอ่ะกดล็อก
เป็นไงล่ะอ้าวชิบหาย
มีอะไรคะน่ะ
คุณตำรวจอ่านทวิตหน่อย
น้องผมตายน้องผมตายครับน้องผมตายเฮ้ย นี่คุณขำสนุกคุณเห็นหน่วยตำรวจตายเหรอ
เอ้ยไอ้โชว์ถ้าพูดในเกมก็อย่าปิดไมค์ Discord ด้วยดิเพื่อน
โทษโทษโทษ
ตั้งด้วย
คุณขำเหรอคุณเห็นมันเป็นเรื่องสนุกใช่ไหม
รถ
คุณเห็นเป็นเรื่องสนุกคุณเห็นมันเป็นเรื่องสนุกใช่ไหม
มีใครสลบในสอนอไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาดิ
อ๋อแล้วข้อมือหนูได้ไหมจะซ้อมอะไรหนูก็ได้
ทำลายตำรวจใช่ไหม
หนูเจ็บ
ไอโชว์เปลี่ยนชุด
ตำรวจตายเป็นเรื่องสนุก
เนี่ย
นี่มัน
โชว์มาเปลี่ยนชุดกับสิริกรโมจิ
อุ๊ยโทษ
เปลี่ยนชุดสิริก่อนไหม
เร็วๆฉันไม่มีรถ
โชว์เปิด Discord ด้วย
ก็ไม่มีรถอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดสิริก่อน
ห้องข้างๆเบาเสียงหน่อยครับผม
โทษทีครับ
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับอากาศมันร้อนอ่ะ
ถ้าออกมาข้างนอกต้องโดนกระทืบนะผมคุยกันอยู่แป๊บนึง
โอ้เดี๋ยวผม
อยากกระทืบผมเลยครับ
ผมไม่
ผมขอแป๊บนึงผมขอแป๊บนึงเมื่อกี้ผมโดนพูดก่อนร้ายกระทืบ
โอ้
รู้นะ
กระทืบผมเลย
รู้นะปากดีมาก
ไอ้โทนี่ใช้ปุ่มอะไรพูดอ่ะ
กดแซด
ตุ่มเงียบไปแล้วเอาตุ่มต้นท้อง
อยู่ร้านเสื้อผ้าแล้วนะ
หน่วยที่สองไปได้แล้วมันกีบด้วย
หัวหนึ่งเรียกหัวสอง
โอ้โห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 ว่าสอนอพัง
เอ้ยต้องไปคุยว่ะต้องไปเจรจา
เชี่ยเชี่ย
ต้อง100,000อะพี่ผมบอกเลยต้อง100,000ใช่ครับต้อง100,000ไม่งั้นคั่งชัวร์พี่สนอไม่มีที่อยู่จริง
เด้งตบทีอยู่เปล่าในมืออยู่ในมือหรือเปล่าโอ้โห
อะไรวะเนี่ยอุ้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 ยเจ็บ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 
ไอ้เจ้าประกาศที่บอกคุยก่อนไหมอย่าเพิ่งยิงเออปวดมือ
ขนมปัง
เขาได้มาเอาลูกคืน
ไปไกลเกลียผมไปไกลเกลียครับ
เขาน่าจะมาเอาลูกคืนนะพี่
เขาน่าจะเอาหมดแหละลูกเบียร์ทุกคนเขาจะเอาหมดเลย
แลกตัวประกันดุซะด้วย
ประกาศว่าหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนจะเอาใครบ้าง
สามคนเลยสามคนเลย
100,000 100,000 100,000ได้เปล่า
สามคนเลขหนึ่งเอาดิ
100,000
สามคนเลย
ได้
100,000นะ100,000นะ
อ่ะสองเลยนะลูกน้องเลยนะ
ไอ้สองอยู่ไหนเอาสองมาก่อน
เดี๋ยว
ไปหยิบไอ้สองมาโอเค
พี่ได้ยินเสียงผมในเกมไหมพี่
ได้ยิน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 นะครับได้ยินได้ยินเดี๋ยวสองคนนี้เราล็อกมือมาด้วยแล้วเราก็คุยกับเขาเอาแสน
ได้ครับพี่
ลงมาอุ้มคนหนึ่งเธอ
ตรงเขาอยู่ข้างใต้กองเลือดตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่โชกุนรอมึงพี่ผมบอกให้พี่ชายสักครู่นะครับพี่
ได้ครับได้ได้
เอ้ยจะไปไหนอ่ะไปไหนเอ่ย
อ้าวหาย
ไปไหนเอ่ย
ไม่คุณตำรวจจะพาไปไหน
มีคนมาประกันตัว ไม่ออกเหรอไม่ออกไม่ออกมาประกันตัวเหรอ
ออกค่ะออกคุณตำรวจ
ครอบครัวเราเองมาก เอาสิริ สิริ อย่าบอกว่าสิริไปกับเขา
ไม่เหลือ มัน
ฉันถูกหลอกฉันถูกหลอก
โอ้
ตำรวจคะมีเคสหรือเปล่าอ่ะ
อาจารย์ฉีดยา
กูโดนขาล้านเสื้อ
ฉีด
ฉีดยา
ฉีดยาครับ
หมอฉีดยาด้วย
ฉีดยาไหม เออ
ฉีด
ฉีดด้วย100ครับกระเป๋า130คนนี้ฉีดด้วยใช่ไหม
ฉีดครับฉีดหมดเลย ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ200ครับกระเป๋า130นี่ฉีดด้วยไหม
สามารถออกจากการอุ้มได้ไหม
เลขอะไรครับ
130ครับสองคน
เอ้ามันจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอคะคุณหมอ มันหักอ่ะหักในบินอ่ะ
มันไม่ได้หักหรอกผมดึงออกมา
เขากำลังย้อนกลับไปหน้าสอนอ
โอเคครับ อันนี้ไม่มีเคสสลบใช่ไหม
มีครับ
พี่ถ้าผมวิ่งไปดึงตัวได้อยู่ไหมพี่ ถ้าวิ่งไปดึงตัวสีออกมา
เอาดิได้อยู่
ไม่ทราบคือกัน
คนครับในนี้
อุ้ย ไอสัตว์น็อก
คุยก่อนคุยก่อน
ตายซะตายซะ